ท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้มาพบก,กับท่านในเรื่องที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกตามเดิมสำหรับพระพุทธศาสนาช่วยโลกตอนนี้จะนำหัวข้อในข้อความที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจงเป็นผู้ทำความดีไว้ในการก่อน คำว่าในการก่อนในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องเป็นชาติก่อนหรือสมัยก่อนเสมอไปรวมความว่าถ้าเราต้องการผลของความสุขจะเป็นความร่ํารวยในทรัพย์สินก็ดีในฐานะยทธาบรรดาศักดิ์ในตำแหน่งหน้าที่ก็ดีหรือว่าจะเป็นหันหน้าคนก็ดี จะเป็นผู้แทนรัศดรก็ดีจะเป็นผู้ปกครองจังหวัดผู้ปกครองอำเภอผู้ปกครองประเทศก็ดีเราก็ต้องสร้างความดีไว้ก่อนคำว่าความดีในที่นี้ก็หมายถึงว่าความสามารถในการบริหารงานความสามารถในการปกครองความสามารถในการเอาชนะใจคนโดยธรรม ให้บุคคลทั้งหลายก็เห็นว่าเราเป็นพู้ดีมีความสามารถคนที่จะปกครองเขาได้มีความเป็นผู้ใหญ่พอและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยปัจจุบันเรือ่อดีที่แล้วมามักจะมีการสไตร์กันอยู่เสมอมีการขอขึ้นเงินเดือนบ้างขอเงินสวัสดิการบ้าง กายักระทำแบบนั้นถ้าหากว่าเราทำความดีไว้ก่อนมีความดีให้ในจ้างเขามีรายได้พอการที่จะขอขึ้นเงินเดือนขอสวัสดิการมันก็เป็นของไม่แปลกแต่ถ้าหากว่าถ้าลูกจ้างทำความดีไม่พอทำงานแบบประเภทเช้าชามเย็นชาม งานขขงในจ้างไม่กลา้าวหนาอย่างนี้จะขอการขึ้นเงินเดือนและขอสวัสดิการก็ไม่เกิดประโยชน์การทำงานทุกอย่างจะเป็นงานรับจ้างก็ดีหรือว่าเป็นงานข้าราชการก็ดีจะเป็นการทำไร้ไถนาการค้าการขายก็ดีก็ต้องสร้างความดีไว้ก่อนเสมอคือต้องทำงานทุกอย่าง ให้ถือเสมือนว่างานนั้นเป็นงานของเราเองทีแล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเรามีหุ้นส่วนในในการงานนั้นๆถ้าหากว่าการกระทำงานของเราไม่มีผลให้เกิดขึ้นเป็นผลกำไรก็ต้องถือว่าเราเป็นผู้ขาดทุนด้วยหรือว่างานนั้นมีผลกำไรน้อย เราก็มีหุ้นส่วนได้รับผลน้อยถ้างานนั้นมีผลมากเราก็มีหุ้นส่วนในการรับผลมากถ้าบรรดาลูกจ้างและกรรมกรทั้งหลายจะเป็นลูกจ้างของรัฐคือข้าราชการก็ดีลูกจ้างของพ่อค้าในทุนทั้งหลายก็ดี ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ถือว่าการงานทุกอย่างเป็นงานการเป็นการงานของตนเองผลที่เราจะได้รับมากหรือน้อยเป็นผลขหางความสามารถของเราแล้วก็ช่วยกันทำกิจการงานนั้นด,ด้วยดีเมื่อผลกำไรดีนายจ้างเขาก็ให้เงินดาวเงินเดือนดีสวัสดิการดีมาสำหรับนายจ้างก็เหมือนกัน นายจ้างต้องมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าลูกจ้างทุกคนเป็นหุ้นส่วนในกิจการงานของตนไม่เอารัดเอาเปรียบลูกจ้างลูกจ้างคนไหนทำงานดีสร้างผลประโยชน์ขึ้นมามากก็ให้รางวัลตามสมควรแก่ความสามารถเป็นอนวุวาทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ทำความดีไว้ก่อนคือมีใจดี มีความรู้สึกว่าลูกจ้างก็ดีในจ้างจะมีความรู้สึกในบุคคลพวกนั้นว่าเขามีหุ้นส่วนในการงานนี่สำหรับลูกจ้างก็ต้องถือว่าการงานที่นายจ้างจ้างเราเป็นการงานที่เรามีหุ้นมีส่วนคำว่าหุ้นส่วนในที่นี้ก็หมายถึงผลที่เราจะได้รับการตอบแทนถ้าลูกจ้างทุกคน ทำงานประเภทสักว่าไปทำงานวันหนึ่งวันหนึ่งไม่พยายามหาความดีสั่งสมผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นกันในจ้างมากๆอย่างนี้ตนเองก็จะพลอยลำบากไปด้วยเงินดาวเงินเดือนหรือเงินสวัสดิการที่เราจะได้เขาก็ให้เรามากไม่ได้ถ้างานนั้นขาดทุนเราเองก็ต้องไปพูดล้มละลายคือพ้นจากการงานนั้น สำหรับในจ้างก็เหมือนกันถ้าคิดแต่เพียงว่าจะเอาเปรียบลูกจ้างเสมอไปผลที่จะพึงมีเกิดขึ้น,นได้ต้องคิดอยู่ว่าถ้าเราไม่มีลูกจ้างช่วยทำงานงานนั้นจะก้าวไปได้ดีไม่ได้ถ้าลูกจ้างเขาไม่ดีผลกำไรเราก็ไม่เกิด เมื่อผลกําไรเกิดขึ้นมาเพราะอาศัยความดีของลูกจ้างก็จะต้องเพิ่มคูณเงินดาวเงินเดือนหรือสวัสดิการให้แก่ลูกจ้างตามสมควรกับความสามารถในถ่านโลกทั้งโลกมีบุคคลมีความเห็นอย่างนี้สม่ำเสมอกันขอท่านหลายจงคิดว่าพยายามคิดดูว่าโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข ข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงช่วยโลกความจริงพระองค์ทรงช่วยแล้วแต่ว่าคนที่เอารับความช่วยเหลือของพระพุทธเจ้ามีหรือไม่อันนี้สงสัยสำหรับข้อต่อไปท่านกล่าวว่าถ้าบุคคลนั้นหลายมุ่งความสุขความเจริญของตนให้าหาที่อยู่ที่อาศัย เป็นสถานที่ที่สมควรกับตนสถานที่อยู่ที่อาศัยนี่มีความสำคัญไหมกันพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าการครบคนเช่นใดย่อมเป็นเหมือนคนเช่นนั้นการอยู่การที่อยู่ที่อาศัยก็เหมือนการครบต้องดูบุคคลพาใกล้นบ้านใกล้เรื่องเคียงและสิ่งแวดล้อมที่เรามีอยู่สถานที่เราจะอยู่ ถ้าที่จะอยู่นั้นมีสิ่งแวดล้อมไม่ดีคือเป็นคนคนใกล้ๆเสพสุรายาเมาหรือว่าเป็นอันพานมีเส้นดานหยาบชอบรุกรานบุคคลอื่นแล้วก็เอาผลประโยชน์จากบุคคลอื่นมาเล้งเลี้ยงตนคนประเภทนี้ถ้ามีอยู่ในที่ใดถ้าเราเข้าไปอยู่ใกล้าอาศัยเคยชินที่มีการสัมผัสกัน นี่สายของเรานั้นก็อย่าพลอยติดตามเขาไปด้วยถ้าเราอยู่ในหมู่ของบุคคลที่ดื่มสุรามีไรแต่ในขณะที่อยู่ร่วมกันเดิมทีเดียวถึงแม้ว่าเราจะเป็นไม่ใช่นักดื่มสุรามีไรแต่ว,ว่าคนในที่นั้นเขาดื่มกันหมดเขาสวนเสฮฮาสร้างความสนุกสนาน แสดงความเป็นอันธพาลลุกรานบุคคลอื่นแล้วก็ผลประโยชน์เกิดขึ้นเช่นมีการลักการขโมยฉกจริงวิ่งราวเป็นต้นได้ผลคือเป็นเงินเป็นทองมาใช้ให้เกิดความสุข <c oughs> เขาไม่ได้คิดถึงความทุกข์ที่เขาจะพึงได้ <c oughs> ถ้าการอย่างนี้จิตใจของเราสัมผัสอยู่เสมอเสมอ <c oughs> สักวันหนึ่ง ลก็คือความพอใจมันจะเกิดขึ้นเรื่องนี้เคยปรากฏมาในอดีตแห่งไกลในสมัยที่มีโจรผู้ร้ายมากๆหลังสงครามโรคครั้งที่สองที่ก็เรียกกันว่าโจรเสือฝ้ายโจรไม่เหสสวนโจรเสือดำโจรเสือเสือย่อมอะไรพวกนี้เป็นต้นเป็นกลุ่มโจรที่มีกำลังใหญ่ เวลานั้นเจ้าหน้าที่ทางบ้านเมืองไม่สามารถจะ,จะปราจะปราบปรามได้เด็ดขาด <c oughs> ในดินแดนที่โจรอยู่โจรมีอำนาจสามารถจะบังคับให้ชาวบ้านส่งสวยเป็นประจำทุกเดือนหรือว่าเป็นประจำรายการหกเดือนหรือรายปีและบุคคลทั้งหมดในเขตนั้น <c oughs> <c oughs> ก็ต้องอยู่ในอำนาจของโจร โจรต้องการอะไรก็ต้องได้แม้แต่เห็นว่าลูกสาวไข่สวยลูกสาวไข่ดีโจรต้องการไปเป็นพญญาโจรก็ต้องได้ในเมื่ออำนาจของโจรดีอย่างนี้ก็ปรากฏว่ามีคนเป็นจำนวนมากที่ไม่มีคดีอาญามาก่อนเข้าไปอยู่กับพวกโจรเป็นมากเพราะหวังผลประโยชน์แลอำนาจตามนี้เป็นอนวุวาที่อยู่ แจ้กล่าวว่าจะต้องหาที่อันสมควรถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มโจรเราก็เป็นโจรไปด้วยอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมสามาสัมพุทธกล่าวว่าบุาคคลใดที่ถือตัวว่าเป็นบัณฑิตแต่ว่าเป็นบัณฑิตประเภทสัญญาไม่ใช่เป็นบัณฑิตประเภทปัญญาถ้าเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่เป็นภาน ภายในไม่ชาสันดานพันมันก็ค่อยติดคือมาซึมเข้ามาทีละน้อยลน้ๆเพราะว่าจิตใจของคนเราส่วนใหญ่ก็มีกิเลสคือเครื่องเศร้าหมองใจมีอารมณ์ต่ำคอยดึงฉุดอยู่แล้วถ้าหากว่าบรรดาพวกเราจะอยู่ในสถานที่ใดพิจารณาสถานที่นั้น ว่าที่นี้เป็นที่ที่มีความอุด,ดมสมบูรณ์พระดความสุขเป็นคนที่มีจิตเมตตาปราณีมีความรักซึ่งกันและกันมีความสงสารคอยช่วยช่วยเหลือสงเคราะห์ซึ่งกันและกันในกลุ่มคนกลุ่มนั้นไม่มีความอิจฉาหรือสียซึ่งกันและกันทรงอารมณ์ความเป็นผู้ใหญ่สมบูรณ์ ปราจากอาคติคือความลำเอียงเที่ยงทันไม่ลำเอียงเพราะความรักไม่ลำเอียงเพราะความโกรธไม่ลำเอียงเพราะความหลงไม่ลำเอียงเพราะความกลัวทุกคนทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมในสถานที่นั้นควรอยู่สถานที่กล่าวมาในตอนแรกบุคคลประเภทนั้นมีอยู่คือความเป็นอผ่านไม่ควรอยู่ เพราะว่าถ้าเราไปอยู่กับคนที่มีความดีมีความรักซึ่งกันและกันในเคีงนั่นเขาไม่รุกรานกันเขาไม่ประหัตประหารกันไม่กังแกล้งกันมีความสงสารซึ่งกันและกันคอยเกื้อกูลซึ่งกันและกันเสมอเมื่อพบหน้าค่าตากันเมื่อไหร่ก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสสร้างความชื่นใจให้ปรากฏ อย่างนี้คนในสถานที่นั้นก็มีอารมณ์แต่ความชื่นบานตลอดเวลาเราถึงแม้ว่าจะเลวแสนเลวเพียงใดถ้าไปอยู่ในสถานที่คนกลุ่มใหญ่เขามีจริยาแบบนั้นภายในไม่ใช่จิตใจเราก็จะกลายเป็นใจที่ดีไปด้วยเพราะความดีของเจ้าของที่ช่วยให้เราเกิดความดี ก้อนนี้องค์สมเด็จพระจินสีเปรียบเหมือนกับผ้าที่ต้องถูกสีย้อมผ้าที่มีสีขาวถ้าเราไปพบสีดำสีแดงเข้าไปแตะต้องเข้ามันจะป้วนเข้ามาทีระน้อยละน้อยไม่ช้าก็กลายเป็นสีอย่างนั้นถ้าบังเอิญผ้าของเรามีความสกปรกแต่ไปอยู่ใกล้ที่สะก,กัดความสุกปรกได้กับผงซักฟอ,อกชั้นดี เมื่อกระทบกระทั่งกับผมชั้นผงชั้นฟอกชั้นดีบ่อยๆเข้าสีที่มีความสกกระโปรกก็เหือดหายไปเจกลายเป็นผ้าที่มีความบริสุทธิ์ผ่องใสข้อนี้มีอุปมาชั้นใดแม้สถานที่อยู่เราก็ต้องเลือกคำว่าเลือกในที่นี้หมายถึงว่าเลือกบุคคลที่อยู่ในที่นั้นไม่ใช่เลือกแผ่นดิน ว่าคนในที่นั้นเขาเป็นคนดีหรือเขาเป็นคนชั่วถ้าเป็นกลุ่มของคนชั่วก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ไม่สมควรที่เราจะเข้าไปอยู่เพราะความชั่วมันจะหลั่งไหลเข้ามาโสู่จิตแต่หากว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่มีคนดีอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูบอกว่าควรจะอยู่ที่นั้นเพราะเราจะพลอยดีไปด้วย การแนะนำคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระพุทธศาสนานี้ในข้อน,นี้ขอบรรดาท่านผู้ฟังทัานหลายเห็นว่าพระพุทธศาสนานช่วยคนแล้วหรือย่างที่ทรงแนะนำมาอย่างนี้จะเห็นว่าเป็นความถูกแลือความผิดสมควรหรืไม่สมควรเพียงใดขอท่านผู้ฟังทั้นหลายโปรดรับฟังและพิจารณาเอาไว้เป็นเครื่อง ถ้าพุทธปฏิบัติถ้าเห็นว่าดีก็ปฏิบัติตามนี้ถ้าเห็นว่าไม่ดีก็โยนทิ้งไปเป็นอนั้นว่าข้อนี้เขายกไปเมื่อกล่าวมาอย่างนี้ก็ค่อยท่านทั้งหลายพิจรารณาเอาเองว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนอย่างนั้นจะดีหรือไม่ดีเพียงไรเพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรสอนแล้วก็ไม่มีการบังคับ ทีอว่าเห็นควรหรือไม่เห็นควรก็เป็นเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องเขาอง์คสมเด็จพระวิชิตมานจะพึงเข้าไปบงังคับบัญชาอันนี้ข้อต่อไปอง์คสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสหัวเขาขอให้ตั้งตนไว้ชอบคำว่าตั้งตนไว้ชอบนี ไม่ใช่หมายที่ว่าการไปตั้งตัวการไปส่งตัวไปยืนอยู่ที่ไหนเท่าที่ไหนก,ก็กัจจิยาที่ตั้งตนไม่ชอบก็ให้ใช้จิตคือสติสัมปชัญญะพิจารณาไว้เสมอว่าอาการอย่างใดเป็นความดีเป็นปัจจัยของความสุขสร้างอารมณ์ให้ชื่นบานปราศจากความทุกข์ ไปนั่งพิจารณาดูที่องค์สมเด็จพระบรมครูลกล่าวลักษณะทิ้งคนผ่านการฆ่ากันการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันการลักการขโมยของซึ่งกันและกันการคดโกงซึ่งกันและกันหรือว่าการแย่งคนรักของกันและกันการพูดไม่จริงพูดคำหยาบ พูดเยาะยุโยงส่งเสริมให้แตกร้าวกันใช้วาจาที่เป็นเครื่องสะเทือนใจกรรมกการทำลายสติสมัชัญญะอาการอย่างนี้เป็นที่ชอบของเราไหมเราก็คงไม่ชอบถ้าไม่ชอบเราก็พิจารณาต่อไปถ้าคนทุกคนรักกันยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากัน แต่คนทุกคนต่างคนต่างสงสารช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันและคนทุกคนไม่มีความอิจฉาและเสยียชซึ่งกันและกันเห็นคนอื่นดีรอยินดีด้วยแล้วก็สร้างความดีตามคนทุกคนเป็นคนขี้อายอายความชั่วคนทุกคนเป็นคนเกรงกลัวกลัวความชั่วสร้างแต่ความดี คนทุกคนต่างคนต่างรู้จักคุณซึ่งกันและกันเมื่อบุคคลใดทําความดีให้เกิดเงตนตนมีความสุขแล้เตอบสนองความดีแก่บุคคลนั้นและคนทุกคนต่างคนต่างเห็นใจซึ่งกันและกันสร้างแต่วความดีไว้เสมออาการอย่างนี้เป็นอาการที่เราพอใจไหม ถ้าพอใจก็สแสดงว่าอาการอย่างนั้นเป็นอาการที่เราชอบในเมื่อเราชอบแล้วก็ตั้งตนไว้ตามนั้นเพราะนั้นว่าทำลายความชั่วทรงไว้ซึ่งความดีคำแนะนำขององค์สมเด็จพระชินท์สีบรมศาสดาในตอนนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเห็นว่าเป็นการสมควรไหม ถ้าปฏิบัติได้ตามนี้เราจะมีความสุขหรือว่าเราจะมีความทุกข์เป็นอันว่าพิจารณากันอย่างคนงโง่ก็ถือว่าถ้าดินแดนแห่งใดเลือคนหมู่ใดคณะใดก็ตามถ้าต่างคนต่างมีความดีตามนั้นอาการจิตใจก็จะเต็มความปริความชุ่มชื่นอาจอาจารย์ก็จะมีแต่ความสุข หาความเศร้าหมองใจไม่ได้ไม่ได้ความรื่นเริงหันษาการงานที่เราทําก็ทําบดีความสุขไม่ต้องเกรงว่าใครเขาจะมาลักมาขโมยสิ่งของจะเดินทางไปทางไหนก็ปราศจากอันตรายไม่ต้องระแวงระวังระวังภัยที่จะเข้ามาทิ้งตนต่างคนต่างเป็นที่รักของคนด้วยกันอย่างนี้ขบัรดาท่านผู้ฟังทุกท่าน จงพิจารณาดูว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนแล้วหรือยังช่วยโลกแล้วหรือยังถ้าคนทั้งโลกปฏิบัติได้ตามนี้โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์นั่นตอนหนึ่งแล้วก็อีกตอนหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้คำว่าศาสนาแปลว่าคำสอน ต่งกล่าวว่าจงเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมามากแล้วก็มีความรู้ในศิลปะวิทยาการหมายความว่าจงมีความหมั่นเพียรสันดับตรับฟังคำแนะนําคำสั่งและคำสอนของท่านผู้ทรงความดีแล้วก็ศึกษาวิชาความรู้ให้ดี วิชาความรู้ขแขนงใดที่เป็นที่พอใจสำหรับเราจะเป็นปัจจัยให้เกิดเกิดความฉลาดมีความสามารถในการเลี้ยงตัวได้ดีองค์สมเด็จพระจินั์สีบอกว่าคนจะสะสมไว้การฟังมากมีประโยชน์ทั้งกล่าวว่าสุดสุสูสังนวติปัญญัง แต่การฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาการฟังมากเป็นเกิดกเป็นเหตุให้เกิดความฉลาดมากมีการศึกษาวิชาการต่างๆให้มีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเวลาที่เราศึกษาเราไม่ได้ตั้งใจศึกษาครูสอนไม่ตั้งใจฟัง ตำรับตำราไม่ตั้งใจดูนี่เวลาผลที่จะเพิงได้ในเวลาสอบก็คือสอบตกแต่หากว่าเราตั้งใจฟังมากตั้งใจศึกษาดีเวลาสอบก็สอบได้ถ้าสอบได้ก็ได้อย่างคนมีสมรรถภาพไม่ใช่สักต่วรรไดเพราะการได้ยินได้ฟังเป็นบอ่อเหตุเป็นเหตุให้เกิดปัญญา การตั้งใจในการศึกษาเป็นเหตุให้เกิดความสามารถทั้งสองอย่างนี้ถ้ามารวมกันในตัวของบุคคลบุคคลนั้นจะมีทั้งปัญญาและความสามารถจะทำกิจการงานทุกอย่างอะไรก็ตามก็สาเร็จหมดและก็สาเร็จด้วยดีคำแนะนำขององสมเด็จพระจินสีในตอนนี้ท่านผู้ฟัง เห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงช่วยโลกแล้วหรือยังถ้ายังจเจ้ายังไงกันดีเต็นว่าดีก็รับไฟเต็นไม่ดีก็โยนทิ้งไปที่พูดในฟังนี้ไม่ได้บังคับให้ปฏิบัติตามเพราะว่าพระพุทธศาสนาไม่มีน้ำใจคับแคบและไม่มีน้ำใจสามอย่างนั้น องสมเด็จพระพระุทกวันถือว่าเป็นผู้แนะนำชี้ทางให้เท่านั้นเห็นว่าสมควรจะนำไปใช้ได้ก็อไปใช้เห็นว่าไม่สมควรจะนำไปใช้ก็ยงอย่าใช้เพรานันว่าถ้าเราจะมานั่งคิดกลับหลังกันโดยทีว่าคนที่ไม่ยอมรับฟังคำแนะนำคำสั่งสอนคำตักเตอนเขาเนคนเห็น กับคนที่เกลียดค้านคร้านในการศึกษาศิลปวิทยาการเอาแต่เที่เดินเยอยย,ยกันมีอะไรสนุกที่ไหนยุ่งที่นั่นคนประเภทนี้จะมีความดีความสามารถมาจากไหนถ้าหากว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาทยาสอบได้ก็คงจะมีแต่กระดาษเป็นเครื่องรับรองเท่านั้นไม่มีอะไรเป็นความสามารถ สำหรับข้อนี้ก็ขอผ่านไปข้อต่อไปองค์สมเด็จไปจอมใจต,ต้องรัดว่าจงเป็นผู้มีระเบียบและการศึกษาดีแล้วคือระเบียบด้วยกับความประพฤติดีประพฤติชอบในสถานที่ใดก็วางกฎไว้ประเภทไหนวางกฎไว้อย่างไรเราปฏิบัติอย่างนั้น แล้วการศึกษาศิลปวิทยาก็เต็มไปทำให้เต็มความสามารถทรงจำให้ดีทุกถ้อยคำที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนเราจำได้หมดอย่างนี้ดีหรือชั่วโลกเราที่ปราศจากความทุกข์โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเวลานี้ ที่มีความยุ่งยุ่งก็เพราะเป็นการปราศจากระเบียบไม่เคารพในระเบียบเป็นสําคัญเรื่องระเบียบระวินในระวินในเราก็เรียก่าระเบียบกฎหมายเราก็เรียก่าระเบียบประเพณีเราก็เรียก่าระเบียบศีลธรรมเราก็เรียกมาระเบียบจะย้อนหลังไปสมัยที่มียุวชนทหารที่ต้นตอมจอมพลที่บุญสงคราม ท่านเป็นนายกรรรมตรีอา,าใใระยะไกลๆสมัยนั้นคนไทยมีระเบียบดีถึงแ,แม้ว่าที่ไม่ดีจะมีอยู่บ้างก็ตามทีแต่ถืว่าความที่เป็นบุคคลที่มีระเบียบในฐานะที่เป็นสชาตินิยมก็รู้สึกว่าเขายังมีความสุขกันมากถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทข้อนี้ถ้าอ่าพูดไปเวลามันก็เกินไปเส้จแล้วก็ต้องขอลาก่อน รับฟังกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้ลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี